ยินดีต้อนรับสู่สกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม บริหารงานโดยนายพิคเนธธนานู ผอสกร ระดับอำเภอธาตุพนม รักษาการในตำแหน่งผอสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิคเนธธนานู ผอสกร ระดับอำเภอธาตุพนม รักษาการในตำแหน่งผอสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนมมอบหมายให้บุคลากรสกร ระดับอำเภอเมืองเข้าร่วมประชุมชี้แจงการเก็บข้อมูลการสำรวจการอ่านของคนไทยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Joint WebEx Meeting เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ และยกระดับผลการจัดอันดับด้านการศึกษาของประเทศไทยในระดับนานาชาติ โดยสำนักงานเลขาธิการการสภาศึกษาณห้องประชุมหาดทรายสกรระดับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันพุธที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิคเนธธนานู ผอสกรระดับอำเภอธาตุพนม รักษาการในตำแหน่งผอสกรระดับอำเภอเมืองนครพนมมอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองเข้าร่วมประชุมการดำเนินงานโครงการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ครั้งที่สอง ณ สกร ระดับตำบลขามเท่า ตำบลขามเท่า อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม โดยมีนายสมศักดิ์บุญจันทร์ นายอำเภอเมืองนครพนม เป็นประธานในการประชุมโครง วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ แปด และ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิคเนธธนานู ผอสกร ระดับอำเภอธาตุพนม รักษาการในตำแหน่ง ผอสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนมมอบหมายให้บุคลากรสกร ระดับอำเภอเมือง เป็นคณะกรรมการกลางในการสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนสุนทรวิจิตร บำรุงวิทยา สนามสอบโรงเรียนบ้านนามน สนามสอบมทบ สองหนึ่งศูนย์ รสามพันสาม และเรือนจำกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม ยินดีต้อนรับดรศินิธาจันโฉมมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรศินิธาจันโฉม ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานสกร ระดับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้สำหรับครู และบุคลากรทางการศึกษาณศูนย์ส่งเสริม การเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ดร.ศินิธาจันโฉม ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมรับฟังความความคิดเห็น ร่าง กรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกสกร ในรูปแบบออนไลน์ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ศินิธาจันโฉม ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดนครพนม ร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวรัศมีมาแพง เนื่องในโอกาสบรรจุแต่งตั้งในการดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอปลาปากณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ศินิธาจันโฉม ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานสกร ระดับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ศินิธา จันโฉม ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองนครพนม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดนครพนม ร่วมแสดงความยินดีกับดร.สมัยณภัทร ราชชมพู เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอศรีสงคราม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
ไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครพนมพร้อมขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษาและบุคลากรภายใต้นโยบายส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้เป็นสถานศึกษาชั้นนำ บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองนครพนม จะจับมือกันเพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพต่อไป